สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีเว็บงานออนไลน์มาใหม่ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนด้วยค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราโดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ ส่วนช่องนี้นะคะ ให้นำตัวเลขด้านขวามือนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้นะ ส่วน2ช่องนี้นะคะ ให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะแอดขอแนะนำว่าให้ใส่6ตัวขึ้นไปนะคะ จะเป็น10ตัวก็ได้นะ จะเป็นตัวเลขอย่างเดียวหรือผสมกับอักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ หลังจากที่ใส่ข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดสมัครได้เลยค่ะ หรือใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินเข้าระบบได้ทันทีค่ะสำหรับเว็บนี้นะคะ สมัครแล้วสามารถรับทุนฟรี 300 บาทนะคะ สมัครรับทุนฟรี 300 บาทนะคะ เป็นเว็บเกี่ยวกับการกดไลค์นั่นเองนะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพส่งนะสำหรับการขอเครดิตนะคะ ขอทุนฟรีนะคะ 300 นะคะ แอดจะให้ลิงก์ไลน์แอดมินนะคะ ให้ขอเข้าไปนะคะ ก็บอกว่าเมื่อแอดไลน์เขาต้องแอดไลน์นะคะ สมาชิกนะ ต้องแอดเขาเป็นเพื่อนก่อนนะคะแล้วก็ค่อยทักเขานะคะ ถ้าเราไม่แอดไลน์เขาจะไม่เห็นแชทเรานะคะ แชทมันจะไม่ค่อยเด้งนะคะ ดังนั้นเมื่อแอดไลน์เขาเป็นเพื่อนแล้ว ก็บอกว่าขอเครดิตฟรี 300 บาท แล้วก็ให้เบอร์ของเราไปนะคะ เบอร์ที่เราใช้สมัครนะคะ ไลน์แอดมินแอดจะให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ใครที่ขอแล้วยังไม่ได้นะคะ ให้รอจนกว่าเขาจะให้นะคะ ระหว่างที่รอเราสามารถที่จะทำงานได้เลยนะคะ โดยการกดเข้าไปที่หน้าแรกนะคะ เราเป็น VIP 0 นะคะ เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะ ทำได้4งานนั่นเองนะคะ กดรับมาเลยนะคะ4งานนะ เมื่อกี้แอดทดสอบทำไปแล้ว1งานนะคะ ดังนั้นแอดก็จะเหลือ อยู่แค่3งานนะคะ จากนั้นให้ไปที่คำว่าภารกิจนะคะ งานที่เรากดรับมามันจะมาอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ กดตรงไหนก็ได้นะคะ แถวนี้นะคะ จากนั้นให้เราคัดลอกสำเนาตรงนี้นะ คัดลอกสำเนานะคะ จากนั้นให้เราไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ Google นะคะ ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ จากนั้นมันก็จะ ลิงก์ไปที่ YouTube นะคะ ให้เรากดไลค์นะคะ กดไลค์กดติดตามแล้วก็แคปภาพนะ จากนั้นให้เราไปที่ งานเมื่อกี้นะคะ ที่เราทำค้างไว้ จากนั้นให้เรา add ภาพตรงนี้นะคะ กด add ภาพเลยนะคะ ให้เรา add ภาพที่เราแคปไว้เมื่อกี้นะคะ เข้ามานะคะ หลังจากนั้นก็ให้กดคำว่าส่งเพื่อทำงานให้เสร็จนะคะ ก็กดส่งเลยนะคะ ถ้าส่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็กดย้อนกลับไปเลยนะคะ กดย้อนกลับตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ทำงานชิ้นต่อไปได้เลยนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ กดคัดลอกสำเนา จากนั้นก็ไปที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่ YouTube นะคะ ให้เรากดถูกใจนะ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็แคปภาพนะคะ จากนั้นก็ให้ไปที่เว็บเหมือนเดิมนะคะ ให้เรา แอดภาพมาเหมือนเดิมนะคะ ให้เราแอดภาพเข้ามานะคะ จากนั้นก็กดคำว่าส่งได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ4งานนะคะ สำหรับสมาชิกฟรีนะคะแอดจะอธิบายให้ฟังนะ สมาชิกตั้งใจฟังนะคะ สมาชิก VIP 0 นะคะทำได้ 2 วันนะคะ จากนั้นเขาจะให้เราอัพเป็น VIP นะคะ เราถึงจะทำงานได้นะ เว็บนี้ถอนขั้นต่ำ100 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคาร เครดิตที่เราได้ตรงนี้นะคะ เขาให้เราสำหรับอัพ VIP นะคะสำหรับอัพ VIP นะคะ เป็นส่วนต่างในการอัพนั่นเองนะคะสำหรับ VIP 1 นี่นะคะ VIP 1 นี้ปกติมัน 700 ใช่ไหมคะ แล้วหักลบกับ 300 ที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เราก็จ่าย VIP 1 นี้แค่ 400 บาทนะคะ ส่วน VIP 2 นะคะ ปกติเราต้องจ่าย 900 เนาะ แล้วก็ลบออกไปจาก 300 ที่เราได้มา VIP 2 เราก็จะจ่ายแค่ 600 นะคะ สำหรับผลประโยชน์นะคะ แต่ละ VIP สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่เติมเงิน 600 นะคะ ก็จะอยู่ที่ VIP 2 นะคะ VIP 2 นี้จะมีรายได้วันละ 100 บาทนะคะ วันละ 100 บาทนี้สามารถถอนเงินได้ทุกวันเลยนะคะ อันนี้เขาไม่หักนะคะ ได้เต็มๆเลยนะคะ 100 บาท ถ้าเราทำเกิน 6 วันส่วนที่เหลือก็ถือว่าเป็นกำไรของเรานะคะ แต่ถ้าใครอัพ VIP 1 นี้จะมีอายุการทำงานแค่ 10 วันเองนะคะ แต่ถ้าใครอัพเป็น V2 ขึ้นไปนะคะ จะมีอายุการทำงานอยู่ที่ 1 ปีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสมาชิกนะคะ ก็พินิจพิจารณาเอาเองนะคะว่าจะลงทุนเติมเงินเข้ามาหรือว่ายังไงนะคะ อันนี้สมาชิกตัดสินใจเอาเองนะคะ แอดก็เพียงแต่มาแนะนำให้ฟังนะคะว่า รายได้เป็นยังไงนะคะ การทำงานเป็นยังไงนะว่ามีเว็บงานออนไลน์มาใหม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสมาชิกก็ตัดสินใจเอาเองนะคะ ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุนนะคะ อันนี้แอดไม่ได้บังคับนะ แอดเพียงแต่มาสอนวิธีการสมัครแล้วก็การทำงานนะคะ รวมถึงอธิบายในส่วนของรายได้นะคะ ให้กับสมาชิกได้ฟังกันนะคะ ส่วนใครที่ได้เงินตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะอัพส่วนต่างเป็น VIP ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะอัพเป็น VIP 2 กันนะคะ เพราะว่าถอนเงินได้ทุกวันเนาะ แต่เราก็จ่ายแค่ 600 แล้วก็รวมกับตรงนี้ส่วนต่างที่เราได้มานะคะ ในส่วนของการตั้งค่าข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ ให้เราตั้งค่ารหัสกองทุนก่อนนะคะ จะมี2ที่ให้เราตั้งนะ ตั้งค่ารหัสถอนเงินแล้วก็ตั้งค่าเลขบัญชีธนาคารนะคะ ตรงนี้ ตรงรหัสถอนเงินนะคะ ให้ใส่4ตัวนะคะ หรือ6ตัวก็ได้นะคะ ถ้าใส่แล้วก็กดคำว่าส่งนะคะ เมื่อตั้งค่าแล้วก็ให้จดจำรหัสดีๆนะคะ ถ้าจำไม่ได้จะถอนเงินไม่ได้นะคะ อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะ บัตรธนาคารนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ให้เรากดคำว่าตรงนี้นะคะ รับรองชื่อนะ จากนั้นให้เราใส่ชื่อของเรานะคะ ชื่อนามสกุลของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะคะ จากนั้นก็ให้กดคำว่าส่งนะ หลังจากที่กดส่งแล้วก็ให้กดย้อนกลับนะคะ มันจะขึ้นมาให้เราตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ หลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการ เชิญเพื่อนนะ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม LINE ตามกลุ่ม Facebook นะคะ ตามที่ สมาชิกมี ได้เป็นสมาชิกกลุ่มของเขานะคะ ก็สามารถโพสต์งานต่างๆได้นะคะ สำหรับการเติมเงินนะคะ ก็กดเข้าตรงนี้เลยนะคะ ใครที่จะเติม V1 V2 หรือ V ไหนก็สามารถที่จะ กดเติมเงินนะคะ เติมตามยอดนะคะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ โดยการสแกน QR code นะคะ ตรงนี้เขาก็จะให้เราใส่ จำนวนเงินนะคะ ตรงนี้ก็ ติ๊กตรง QR code ชื่อผู้โอนก็คือชื่อเรานั่นเองนะคะ ชื่อผู้โอนนะคะ ถ้าเราโอนบัญชีธนาคารของใครเข้ามา ก็ให้กรอกชื่อคนนั้นนะคะ แต่ถ้าใครจะเติมแอดขอแนะนำว่าให้เป็นชื่อของตัวเองดีกว่า มันจะได้ไม่สับสนเนาะ ก็กดเติมเข้าไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับการทำงานของเว็บนี้นะแอดจะสรุปให้ฟังนะคะ เว็บนี้นะคะ สมัครเข้ามารับทุนฟรี 300 บาทนะคะ ก็คือตรงนี้ 300 บาทนะ แต่ถ้าใคร จะถอนเงินนะคะ ต้องทำการอัพ VIP นะคะ อย่างน้อยต้อง VIP 1 ขึ้นไปนะ VIP 0 ทำงานได้ 2 วันนะคะ ถ้าครบ 2 วันเราก็จะทำงานไม่ได้เนาะ แต่ถ้าใครทำ V1 นี้ก็มีอายุอยู่ 10 วันนะ หลังจาก 10 วันก็ทำงานไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใคร อัพเป็น VIP 2 ขึ้นไปนะคะ ก็ทำงานได้ 1 ปีนะคะ สามารถนำเงินส่วนต่างมาอัพได้นะคะ สมมติว่าเรามีเงินในบัญชี 300 เราก็สามารถที่จะเติมส่วนต่างเข้ามาได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเติมจำนวนเต็มนะคะ ในส่วนของรายละเอียดก็ แต่ละ VIP นะคะ มาดูในส่วน รายได้ต่อวันนะคะ รายได้ต่อเดือนต่อปีมาดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นอายุการใช้งานนะคะ การทำงานนะ อันนี้ในส่วนโบนัสนะคะสำหรับสมาชิกคนไหนที่เขาอัปเกรดนะคะ ใต้สายงานของเรานะ โอเคค่ะ แอดก็สรุปให้สมาชิก ฟังกันแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่สนใจก็สามารถที่จะข้ามผ่านไปได้เลยนะคะ แอดก็ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องมาทำตามแอดทุกคลิปเลยนะคะ เอาที่ตัวเองสบายใจนะคะ ส่วนใครที่จะลงทุนเติมเงินนะคะ เอาที่ตัวเองถนัดนะคะ มีทุนพอมี รับแล้วก็รับความเสี่ยงได้นะคะเนาะสำหรับใครที่ทำงานแนวนี้เขาจะเข้าใจดีเขาจะรู้จัก ว่าจะลงทุนตอนไหน แล้วก็เลิกตอนไหนนะคะ คนที่เขามีประสบการณ์เขาจะรู้ดีนะคะ สำหรับสมาชิกใหม่ก็ลองสมัครเข้ามาแล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆดูก่อนนะคะ เนาะถ้าชอบยังไงก็ค่อยทำงานนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ